จะเห็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแต่ว่าเป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวครับ
สะกดรอยตามเพื่อที่จะมาขอซื้อเนื้อเกรดเดียวกับร้านเฮียจ่อยแล้วเสนอราคามากกว่า
เราไปเห็นเนื้อแบบนี้เราไม่ชอบลดค่าแรงลดค่าเช่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรื่องเนื้อเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ผมไม่ลดยังใช้แบบราคาเดิมของแบบเดิมเป๊ะแบกต้นทุนกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮียเป้ารีวิว
ตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวไหมปกติเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วไหม
เป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวครับแต่ว่าแต่ว่าเกิดในบ้านก๋วยเตี๋ยวจะเห็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแต่ว่าเป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวครับตอนที่เราออกจากงานมาน่ะเราอยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเองซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรและเราก็ไม่รู้ว่าเราถนัดอะไรด้วยตอนนั้นแต่ที่บ้านเราอ่ะขายก๋วยเตี๋ยวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเราก็เลยกะว่าเอาล่ะอาศัยประสบการณ์พ่อกับแม่เรานี่แหละเป็นตัวช่วยเราเขาผ่านเรื่องปัญหาพวกนั้นมาแล้วเขาน่าจะช่วยเราได้
สูตรของพ่อกับแม่อะเป็นแบบตอนนี้เลยไหม
ก็มีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าพื้นฐานใช้เหมือนกัน
ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวแล้วทำไมถึงต้องพิถีพิถันในการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อขนาดนี้
เราต้องการทำงานของเราให้มันดีแค่นั้นเองครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าขั้นตอนในการที่ร้านเฮียจ่อยเขาเลือกเนื้อเป็นยังไงกันทำไมเขาถึงได้มิชลินถึงสองปีซ้อนเดี๋ยววันนี้เฮียเป้าจะพาไปดูนะคะ ร้านชื่อร้านว่าอะไร
ร้านนี้ร้านชื่อเนื้ออินอาร์มนะครับร้านนี้อยู่ที่ตลาดอจิระ
แรกๆที่เรามารู้จักพี่แดนเนี่ยเราต้องมายืนรอเนื้อมาเลือกเนื้อเองไหม
ครับ ไม่ครับก็คือวันนี้ผมมาเห็นพี่แดนครั้งแรกนะผมก็มาถามเลยพี่ครับมีเนื้อสำหรับทำเนื้อเปื่อยไหมครับพี่เขาก็ถามเลยว่าน้องใช้ประมาณกี่โลผมจำได้วันนั้นผมตอบสิบโลครับจริงๆผมใช้ไม่ถึงสิบโลนะแต่ผมกลัวว่าผมไม่ได้ของผมก็ตอบไปสิบโลพี่เขาก็ได้เดี๋ยวพี่ลองจัดให้เอาไปดูก่อนว่าชอบแบบไหนอันไหนใช้ได้ปรับกันอยู่เป็นเดือนนะครับจนลงตัวจนไม่มาไม่ต้องมาตลาดละก็แค่สั่งมาว่าวันนี้อยากได้อันนี้เท่าไหร่ เวลาร้านที่จ่อยหยุดนะครับผมก็ต้องมาเอาเนื้อเหมือนเดิมนะคือแบบผมหยุดสองวันเนี่ยผมก็ตื่นเช้ามาผมต้องมาเอาเนื้อเองผมกลัวผมเสียสิทธิ์คือมันเป็นสิทธิ์ของผมที่ผมต้องได้นะผมไม่ได้ขายผมก็ต้องซื้อ
แกเคยมีที่ว่ามาจ่ายตลาดแล้วก็มีคนเขาเรียกว่าเหมือนกับติดตามอ่ะ สะกดรอยตามเพื่อที่จะมาขอซื้อเนื้อเกรดเดียวกับร้านเฮียจ่อยแล้วเสนอราคามากกว่า เขาจะถามเลยว่าให้ราคาเท่าไหร่หนูเสนอให้อีกกิโลละหลายบาทเลยผมก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผมอยากจะขายนะแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเพราะว่าเราโตมาด้วยกันนะเราโตมาด้วยกันจริงๆ วัวเนี่ยส่วนมากเขาจะซื้อแบบกับชาวบ้านก็คือวัวที่แบบกินธรรมชาติเลยถ้าเขาจะอ้วนขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลาประมาณสามปีหรือ หนึ่งพัน วันซึ่งมันจะต่างกับวัวโรงงานมาที่ร้านถ้าบอกว่าเนื้อหนอกมีไหมผมก็จะบอกว่ามีแต่ถ้าหากว่าหนอกไม่ผ่านผมไม่ขาย
นี่
มันก็จะออกมาเป็นลักษณะฮะนี่คือหนอกหนอกที่เป็นวัวธรรมชาติจริงฮะ
ว้าว
ดูความเป็นมันเงาของเขาเขาจะเป็นแบบนี้นี่นี่คือวัวธรรมชาติ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าน่องลายขาหน้าครับแกไม่ได้ซื้อในราคาปกติครับแกซื้อในราคาที่สูงกว่าแล้วก็สูงกว่ามาก <laughs> ธรรมดาอย่างเงี้ยเราก็จะส่งอีกราคาหนึ่งแต่ว่าของพี่บอลเขาก็บอกว่าอัพผมได้เลยเพราะว่าผมอยากได้ส่วนที่มันดีที่สุดประมาณนี้ครับคือลาย
อืม
นี่คือลายของไอ้จ่อยครับเขาจะใช้ส่วนนี้เลย
มันลายเยอะที่สุดแล้วมันเวลาลวกมันจะกรอบที่สุด
ถ้าวัวหนึ่งตัวมันจะมีอย่างนี้สองชิ้นครับอ่าร้านเฮียจ่อยแกมันมันเราไม่สามารถแยกขายให้ใครได้ที่เขาเรียกว่าช่อมาลี
ใช่ครับ อื
คือถ้าหากว่าเราหั่นออกมาแล้วมันจะบานเหมือนดอกไม้
จริงๆเนื้อที่เอาไปทำเนื้อเปื่อยเนี่ยมันใช้ได้หลายส่วนมาก แต่มันจะมีไม่กี่ส่วนที่ที่ผมอะชอบที่สุดเพราะว่าผมอะจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านตัวเองส่วนไหนที่ผมไม่กินผมก็จะไม่เอาเข้าร้านเลย
ส่วนนี้แกไปใช้มีประโยชน์อะไรไหมแกเอาไปตัดออกนะครับ <laughs> ส่วนนี้คือเกินไปคือแกต้องรับผิดชอบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งหางเสือแกก็จะใช้ส่วนนี้ฮะ จริงๆแล้วส่วนนี้เขาเรียกว่าเสือร้องไห้
เสือร้องไห้ตรงนี้ครับอันนี้มันเหมาะกับการย่างคือจริงๆมันก็ย่างได้นะครับตรงนี้แต่ว่าต้มอร่อยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันต้มแล้วมันอร่อยมาก
มันจะต้มอร่อยครับ มันจริงๆแล้วคำว่าเสือร้องไห้นี่ความพิเศษของเขาก็คือมันเขาจะหอมแต่ว่าเขาจะมีความหนึบความเหนียวของเขา
ที่ร้านจะใช้เนื้อสดจะมีสองส่วนหลักๆครับก็จะมีปลาช่อนเขาเรียกปลาช่อนเป็นเนื้อแดงๆเลยแล้วก็อีกส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ใช้เป็นเนื้อสดของร้านก็คือก้อนมะพร้าวครับ
ก้อนมะพร้าว
คือเส้นใยเนื้อมันจะเหมือนกับเนื้อปลาช่อน คือมันจะคล้ายกันมากมันมันละเอียดแล้วเวลาลวกแล้วมันนุ่ม
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมร้านแจกขายดีว่าแจกคัดของ
พรุ่งนี้เช้าอ่ะชิ้นนี้จะถูกตัดแต่งอีกรอบหนึ่งให้พอดีที่สุดเนื้อพอดีมันพอดีเอ็นพอดีไม่มีมันที่เยอะเกินไปเนื้อไม่ไม่น้อยจนเกินไปครับทุกอย่างจะต้องพอดีกันครับชิ้นนี้ก่อนจะลงหม้อต้ม
ดูชิ้นนี้ มัน
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะพี่เป้าจะพามาดูว่าพี่บอลเขาคัดเนื้อมาแล้วเนี่ยเขามีวิธีการตัดแต่งเนื้อยังไง
คือเราเป็นคนแต่งเนื้อเองทุกชิ้นมันตรงนี้มันอาจจะเยอะเกินไปเราก็ตัดออกเอ็นตรงนี้มันอาจจะเยอะไปเราตัดออกให้มันพอดีกันกับเนื้ออย่างเงี้ยครับเนื้อเปื่อยเราเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อสดเราเป็นแผ่นแล้วสไลด์เอาไงหน้าตัดมันก็จะใหญ่กว่า
อันนี้อาจจะไม่อธิบายเยอะก็ได้ค่ะแค่แบบ
การหั่น ครับเอาดูวิธีแต่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเราเราตัดแต่งออกยังไงคือถ้าเกิดเอาไว้มันก็จะหนาเกินไปครับ เราก็จะตัดออก
มันที่เหลือเพราะนั้นคือเราเอาไปทำกะเพราใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะไปบดใส่กะเพราครับมันไม่ควรจะอยู่ในเนื้อเนื้อเปื่อย อันนี้พร้อมต้มแล้วครับ อันนี้เป็นจะเป็นเนื้อเปื่อยคัดพิเศษของทางร้านครับมันก็จะมีมีชั้นเนื้อมีแผ่นเอ็นตรงกลางนี้แล้วก็มีชั้นไขมันพอเราต้มเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ นี่
ดูเด้งจัง
มันจะฉ่ำๆเลยครับมันจะมีแผ่นเอ็นเนื้อแล้วก็มัน
ต้องสั่งพิเศษแล้ว
สั่งพิเศษครับเป็น
สั่งยังไงครับเวลาจะกิน
มันชื่อเมนูเนื้อเปื่อยคัดพิเศษครับ
ริ้วๆนี้เราเอาไปทำยังไงต่อพี่บอล
ริ้วๆเนี่ยมันเป็นเราจะต้มน้ำซุปหลังบ้านคือเป็นหม้อสำรอง เราจะเอากลิ่นอย่างพวกนี้แหละครับ เป็นได้แค่กลิ่นของเนื้อเท่านั้นเป็นเนื้อที่ใช้ในร้านไม่ได้ นะครับ มันไม่มีเนื้อเราก็เอาทิ้งได้เลยครับเนี่ย ฝั่งนี้มันจะจะเหนียวกว่าฝั่งนี้ เราต้องแยกออกตั้งแต่ต้นเวลาทำให้มันเปื่อยครับ มันจะไม่เปื่อยพร้อมกัน คือถ้าเกิดฝั่งนี้เปื่อยฝั่งนี้ก็ยังไม่เปื่อย ถ้าฝั่งนี้เปื่อยแสดงว่าฝั่งนี้เละแล้วก็จะใช้ไม่ได้ก็เลยต้องแยกตั้งแต่แรกเลย
แยกหม้อต้มไหมคะ
ไม่ครับก็จะต้มรวมกันเดี๋ยวเวลาเช็คก็จะเช็คเรื่อยๆนี่ไม่ใช่ก้อนน่องลายนะฮะนี่เป็นก้อนมะพร้าวแต่มันจะมันจะ มันจะแทรกอยู่อย่างเงี้ย เราต้องไปแงะมันออกมาเพื่อจะได้แค่ตรงนี้ แล้วตัวหนึ่งก็มีแค่ไม่กี่อันอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นของหายาก ใช้แค่นี้
โอ้ เตรียมตัว
ยังมีสันนอกนะครับอันนี้ที่ผมใช้ที่เป็นหนึ่งในเมนูที่มิชลินกล่าวถึงในแอปก็คือเนื้อสเต๊ะเนื้อสเต๊ะนี่ผมใช้สันนอก
ก็จะมีโดยธรรมชาตินะครับ
สันนอกคือเส้นขนาดนี้ครับ แต่ก่อนก่อนจะขนาดนี้มันมันเป็นแบบนี้มาก่อนอันนี้คือยังไม่ได้แต่งเราก็จะใช้เนื้อที่สดที่แน่นเอาไปทำเนื้อสเต๊ะตั้งใจที่จะไม่ใช้เนื้อที่มีมันแทรก เราก็เฮ้ยเราก็ชื่นใจนะที่เขาแบบโอ้โหตั้งแต่แบบเออเขายังไม่ได้ชิมเลยอย่างเงี้ยแต่อร่อยไม่อร่อยเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเขาเขารู้สึกประทับใจละลูกค้าถ่ายรูปเออเราเราก็ดีใจอ่ะเราก็อยากนำเสนอแบบนี้แหละเราเห็นเขาชอบเราก็ดีใจ ว่างานของเราอ่ะมันมีคนชอบ หน่วยงานจากทททมาถามแล้วว่า เอกสารมาส่งหรือยัง เราก็เรายังไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยครับแต่เขาบอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวก็มา
ดูมิกกี้เนาะ เออ ถ้าบอกว่าเก็บเงินปลายทางนี่ชัวร์เลยนะ
<laughs>
พี่บอลอย่าร้องไห้เด้อ
โอ้นี่
สุดยอด วันหนูมีคำถามอีกหนึ่งคำถามสำคัญเฮียจ่อยคือใคร
ครับ พ่อพี่เอง